เดี๋ยว แก้วนั้นนะของฉัน แก้วพี่อยู่นี่180 บาท
เอ้า แบตก็หมด เงินสดก็ไม่มีด้วย
เอ้ยยังไงเนี่ยพี่แต่งตัวก็ดูดีพี่จะชักดาบฉันเหรอ เอาเงินมา ฉันทำงานทั้งวันหาเช้ากินค่ำพี่จะมาเปรียบฉันไม่ได้นะจ่ายเงินมา
เดี๋ยวก่อนค่ะ เอ้ย ฮะ เดี๋ยวผมจ่ายให้เองฮะ เท่าไหร่ฮะ
180 บาท ก็แค่นี้
ขอบคุณนะครับ
อ่ะ ไม่เป็นไรฮะ ผมยินดี
นายเพิ่งมาทำงานวันแรกใช่ไหม ฉันไม่คุ้นหน้านายเลยอะ
อ๋อ ใช่ฮะ ผมมาทำงานที่นี่วันแรก ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะฮะ
โอเคครับ งั้นดีเลย คงยังไม่มีใครบอกกฎระเบียบให้นายฟังสินะ ที่นี่เขาไม่รับพนักงานผู้หญิง เพราะว่าเป็นโรงงานที่ต้องใช้พละกำลังค่อนข้างมาก ถ้าหากมีผู้หญิงมาสมัครงาน ฉันฝากนายจัดการด้วยนะ
ได้ฮะ ถ้ามีผู้หญิงมาสมัครงาน ผมจะไล่ตะเพิดไปเลยฮะ
ไม่ต้องถึงขั้นนั้นก็ได้ บอกเขาดีๆก็ได้ แต่จะว่าไปเสียงนายก็
ท่านประธานครับ เชิญครับ เดี๋ยวจะไปสายเอา
ท่านประธาน
ฉันขอตัวก่อนนะ อันนี้กาแฟ พอดีว่าฉันซื้อมา2 แก้วนะ ฉันให้ ส่วนเรื่องเงินค่ากาแฟเดี๋ยวฉันมาจัดการให้นะ ขอตัวก่อน
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันเต็มใจ
ขอโทษด้วยนะที่มาช้า รอผมนานไหม
นาน นานมาก นานจนฉันไม่อยากจะรอแล้ว ฉันขอตัวก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนสิว่าฟังผมก่อน ธุระด่วนที่คุณว่ามันคืออะไรอ่ะ ถึงได้เร่งผมออกมาขนาดเนี้ย
ธุระสำคัญที่ฉันว่า คือ ฉันเบื่อคุณเต็มทีแล้ว ผู้ชายอะไร เซอร์เบอร์ชะมัด ทำอะไรก็ไม่เป็นสักอย่างเป็นถึงประธานบริษัท แต่ไม่ได้เรื่องฉันจะบอกอะไรให้นะ ถ้าไม่ติดว่านายรวยเนี่ยฉันคงไม่ทนคบกับนายมาถึงทุกวันนี้หรอก เราเลิกกัน
คุณหมายความว่าไงอ่ะ คุณหลอกผมมาโดยตลอดเลยเหรอ
ก็หมายความว่าตอนนี้ฉันมีครบทุกอย่างแล้วยังไงล่ะเงินที่นายให้ฉันมาด้วยความเสน่หาเนี่ย ฉันก็เอาไปลงทุน จนบริษัทฉันเนี่ยสร้างรายได้เนี่ยเป็นกอบเป็นกำเลยนะจนฉันเนี่ยไม่ต้องพึ่งนายต่อไปแล้วยังไงล่ะนายเนี่ยมันโง่ทั้งซื่อบื้อ ฉันขอตัวก่อนนะ พอดีว่า จะไปฉลองความสำเร็จน่ะ
เดี๋ยวก่อนสิว่า โถ่ย
คุณเฟิร์สครับ ทำงานหน่อยไหมครับ เดี๋ยวถ้าพี่ชายคุณเฟิร์สมาจะโดนว่าเอาได้นะครับ
ฉันไม่ทำ แกไม่ต้องมายุ่งหรอก
นี่ไอ้เฟิร์ส วันๆแกไม่คิดจะทำอะไรเลยหรือไงเนี่ยฮะทำไมอยู่ในสภาพแบบนี้
โอ้ยพี่ท็อปอะไรของพี่นักหนาเนี่ยเดี๋ยวฉันก็ทำเองแหละ
ทอย ทำไมแกปล่อยให้หัวหน้าแกเนี่ยอยู่ในสภาพนี้ฮะ ฉันคิดผิดจริงๆนะที่ให้แกมาดูแลเนี่ย แกไม่ได้เรื่องเลยกระจอกจริง
แต่ว่าผม
ไม่ต้องแต่อะไรทั้งนั้นอ่ะแกออกไปซะ ไปตรวจโรงงานแกเจ้านายของแกนู่นถ้าแกทำไม่ได้ ก็ลาออกไปซะ ไป
พี่ไม่ออกไปด้วย ยืนทำบ้าอะไรอยู่เนี่ย
แกลุกขึ้นมาทำงานอยู่นี้เลยนะ ผู้หญิงอะ มันไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิตแกจำไว้ ถ้าแกไม่ทำงานเนี่ยนะก็กลับมานอกไปเลี้ยงควายนู่นไปเอาไหม
พี่ก็พูดได้นี่วันๆพี่ทำอะไรบ้าง คิดว่าผมอยากทำมากเหรอไอ้ตำแหน่งประธานบ้าๆเนี่ย ใช่ดิพี่มีครอบครัวแล้วนี่พอมีครอบครัวหน่อยจะย้ายรกรากไปที่ต่างประเทศทิ้งงานทิ้งภาระให้ฉันเนี่ยนะ คนอย่างพี่เนี่ยมันเห็นแก่ตัวที่สุดเลย
อีเฟิร์ส เอาสิ ต่อยเลย ต่อยสิ
นี่นาย นายทำงานอะไรของนายอ่ะ กล่องลังแค่ไม่กี่กล่องอ่ะ ยังไม่มีแรงยกไหวเลยอะ แล้วจะไปทำอะไรได้ฮะ
เออ ผมขอโทษฮะ ผมไม่ได้ตั้งใจขอโทษจริงๆฮะ
ไม่ได้ตั้งใจเหรอขอโทษงั้นเหรอ ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปอ่ะสินค้าบริษัทจะเสียหายมากน้อยแค่ไหนฮะ ทำงานมากี่วันแล้วอ่ะ เหยาะแหยะไม่ได้เรื่อง ถามจริงเหรอเป็นผู้ชายปะวะ
เป็นผู้ชายฮะ
เป็นผู้ชายก็ทำตัวให้มันแข็งแรงหน่อยดิวะอย่าอ่อนแอรู้ไหม ไปทำงานได้แล้ว นี่เธอ เป็นผู้หญิงเหรอฮะ
เปล่านะคะ ฉันแค่ไว้ผมยาวเฉยๆอะฮะ โอ๊ย
ใครใช้ให้เธอมาทำงานที่โรงงานนี้ฮะ ไม่รู้หรือไงที่นี่เขาไม่รับผู้หญิงอะ
ฉันขอโทษค่ะฉันขอโทษจริงๆคือฉันมีเรื่องที่จะต้องใช้เงินนะคะพ่อฉันป่วยฉันจะต้องพาพ่อไปรักษาโรงงานแถวนี้พนักงานเขาก็เต็มหมดแล้วอะค่ะเหลือแต่ที่นี่อะค่ะ
ไม่ได้ที่นี่ไม่รับผู้หญิง ออกไปจากโรงงานเดี๋ยวนี้เลยนะไป
คุณคะให้ฉันทำที่นี่เถอะนะคะฉันทำงานที่นี่ได้จริงๆค่ะ
ไม่ได้ฉันไล่เธอออกไปแล้วออกไป
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนค่ะ ให้โอกาสฉันเถอะค่ะ
ไป ไป
ฉันเถอะค่ะ
ปล่อยฉันได้แล้วไป
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ก็ไอ้ผู้หญิงคนนี้นี่ครับปลอมตัวเข้ามาทำงานที่โรงงานเราอะ ผมไล่มันออกไปแล้วก็ไม่ยอมไปสักที
นายไปทำงานเถอะฉันจัดการเอง
แต่ว่าคุณท็อป
ไปสิ เธออยากทำงานที่นี่จริงๆเหรอ แต่ฉันว่างานเนี้ย ไม่เหมาะกับเธอหรอกนะ ที่นี่อ่ะเขารับแต่ผู้ชาย เพราะมันต้องใช้แรงงานและพละกำลังค่อนข้างมากนะเธอตัวแค่เนี้ย ทำไม่ได้หรอก
แต่ว่าฉันพร้อมสู้นะคะขอแค่ได้ทำงานขอร้องเถอะนะคะ
ใจเธอสู้ แต่ร่างกายเธอไม่ไหวอ่ะ งั้นเอางี้ ฉันมีงานให้เธอทำเธอสนใจไหมล่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเธอมาเริ่มงานได้เลย
งานอะไรอะคะ
ผมบอกแล้วไงว่าผมไม่อนุญาตให้ใครเข้า
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อวิกกี้ เป็นผู้จัดการธนาคารที่พี่ท็อปพี่ชายคุณแนะนำมาค่ะ
อ๋อ สวัสดีครับ เดี๋ยว เชิญนั่งกันครับ
คุณยืนทำไมอะคะ
อ๋อ
คุณเป็นไรไหมคะ
อ๋อไม่เป็นไรครับพอดีแค่ ตกหลุมรักนิดหน่อย ว่าแต่ ทำไมคุณหน้าคุ้นจังครับ
จ้องคอมนานๆนี่ระวังเสียสายตานะคะ เปลี่ยนมาเป็นจ้องหน้าฉันแทนดีกว่า
ว่าไงนะ ไอ้ฟอนมันมีแฟนใหม่แล้วเหรอ
ยังไม่ใช่แฟนหรอก แต่ว่า ฉันว่าอีกไม่นานแน่ๆ ไอ้ท็อปอ่ะมันเอาสาวโรงงานต๊อกต๋อยอ่ะมาปลอมตัวเป็นผู้จัดการธนาคารให้มาจีบไอ้เฟิร์สเพื่อให้มันมีแรงทำงานอ่ะ เอาไงดีวะ แบบเนี้ยอีกไม่นานเราแย่แน่ๆ
งั้นพี่เนี่ยก็รีบกอบโกยเอาเงินจากบริษัทมันมาให้ได้มากที่สุดนะ แล้วค่อยชิ่งลาออกมาก่อนที่ยายสาวโรงงานน่ะจะชกมือเปิดไปอ่ะ
เออ
เครียด ยอดขายที่บริษัทฉันก็ดันมาตกด้วยอ่ะ เอาไงดี หรือว่าฉันต้อง กลับไปง้อไอ้เฟิร์สก่อนที่มันจะชอบยายสาวโรงงานนั่นอ่ะ
วันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็เรื่อยๆอะค่ะ
สนุกไหมวันนี้ไปช้อปปิ้ง
สนุกค่ะ ขอบคุณสำหรับของขวัญครบรอบ1 เดือนนะคะ แต่จริงๆแล้วว่าคุณไม่ต้องให้ฉันก็ได้นะ แค่มีคุณเนี่ยฉันก็พอละ
ไม่เป็นไรหรอกครับผมเต็มใจให้คุณนะ
คุณเฟิร์สค่ะเป็นไงบ้างคะสบายดีไหม
ทำอะไรของคุณอ่ะปานวาด ผมมีแฟนใหม่ อย่ามายุ่งกับผม
แฟนใหม่ที่เป็นแค่สาวโรงงานต๊อกต๋อยน่ะเหรอคะ
คุณพูดเรื่องอะไรของคุณอ่ะผมไม่เข้าใจ
ก็ใหญ่เนี่ยมันปลอมตัวเป็นผู้ชายเข้ามาทำงานที่โรงงานของคุณยังไงล่ะแหม คิดจะไต่เต้า อยากจะเป็นคุณนายเจ้าของโรงงานสินะนี่ แกฝันอยู่หรือเปล่ายะ
คุณอย่ามาพูดจามั่วแบบนี้กับแฟนผมนะแฟนผมก็เป็นถึงผู้จัดการธนาคาร คุณเลิกดูถูกคนอื่นได้แล้ว
ดูถูกอะดีแล้วครับ ก็ยายเนี่ยเป็นสาวโรงงานจริงผมเป็นพยานได้ ผมเป็นคนลงไปตรวจโรงงานเองกับตัว แหมคงหวังจะมาเกาะสมบัติคุณเฟิร์สสินะ <laughs> ได้ไปเท่าไหร่แล้วล่ะ ตอนเนี้ยพ่อเธอคงได้นอนโรงพยาบาลห้อง VIP แล้วสินะ
จริงเหรอวิกกี้ วิกกี้
เป็นไงล่ะคุณเฟิร์สคราวนี้เชื่อผมหรือยังว่ายายนั่นมันเป็นจอมหลอกลวง ตั้งใจจะมาปอกลอกคุณเฟิร์สชัดๆคุณเฟิร์สกลับมาคบกับคุณวาดเถอะนะครับ
ใครกันแน่ ที่ลวงโลก
คุณท็อป
ยังไม่ใช่แฟนหรอก แต่ว่า ฉันว่าอีกไม่นานแน่ๆ ไอ้ท็อปอ่ะมันเอาสาวโรงงานต๊อกต๋อยอ่ะมาปลอมตัวเป็นผู้จัดการธนาคารให้มาจีบไอ้เฟิร์สเพื่อให้มันมีแรงทำงานอ่ะ เอาไงดีวาด แบบเนี้ยอีกไม่นานเราแย่แน่ๆ
งั้นพี่เนี่ยก็รีบกอบโกยเอาเงินจากบริษัทมันมาให้ได้มากที่สุดนะ แล้วค่อยชิ่งลาออกมาก่อนที่ยายสาวโรงงานนั้นจะชกมือเปิดไปอ่ะ
คนที่โกงเงินน้องชายฉันมาโดยตลอดอ่ะคือพวกเธอสองคนต่างหาก อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะ ว่าเธอสองคนเนี่ยมีความสัมพันธ์กันยังไง ฉันไล่นายออก ไปอยู่กับชู้ของนายซะ
คุณท็อปครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ให้โอกาสผมด้วยนะครับคุณท็อป
โอกาสอ่ะ มันมีไว้ให้กับคนดีที่ไม่คิดจะหักหลังเจ้านายเท่านั้นแหละ เชิญพวกนายสองคนเนี่ยนะออกไปทำบริษัทให้มันดีก่อนที่มันจะเจ๊งไปมากกว่านี้ ออกไป เอ้ยเดี๋ยว เรื่องที่โกงน้องชายฉันเนี่ยนะ ฉันส่งเรื่องทั้งหมดให้ทนายแล้ว เตรียมไปสู้ในชั้นศาลได้เลย เรื่องทั้งหมดเนี่ย ฉันเป็นคนทำเอง ฉันแค่อยากให้แกได้กลับมาทำงานอีกครั้ง ส่วนเรื่องหัวใจเนี่ย ฉันไม่ได้เป็นคนสั่ง แกรีบออกไปคุยกับเขาสิ ถ้าแกรักเขาจริงๆอ่ะ
ดีกันนะ เรากลับไปเป็นแฟนกันได้ไหม ครั้งนี้เป็นแฟนกันจริงๆไม่ต้องมาหลอกกัน
อะไรของคุณเนี่ย ฉันหลอกคุณนะ คุณไม่โกรธไม่เกลียดฉันหรือไง ฉันเป็นแค่คนธรรมดา ไม่ได้มีดีอะไร เรามันต่างชนชั้นกันนะ
คุณหลอกผมได้แล้วคุณหลอกหัวใจตัวเองได้ไหม ผมจะรังเกียจคุณทำไม ต่อให้คุณเป็นใครก็คนเหมือนกัน อีกอย่าง คุณเป็นคนก้าวเข้ามาในชีวิตของผมเองและทำให้ผมดีขึ้น แถมตอนนี้บริษัทก็เติบโตขึ้นมากด้วย ทั้งหมดมันเป็นเพราะคุณนะ
แต่ฉันเป็นแค่ สาวโรงงานต๊อกต๋อยนะ
คุณฟังผมนะ ถ้าคุณรักผมเหมือนที่ผมรักคุณ ไม่ว่าใครจะมองยังไงผมอยากให้คุณจำไว้ว่า แฟนประธานก็เป็นสาวโรงงานต๊อกต๋อยได้เหมือนกัน